ณตอนที่ครูฝ้ายอัดคลิปตอนนี้ของกำหนดการปี หกเจ็ด ยังไม่ออกมานะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราอ้างอิงจากของปี หกหก เนาะสำหรับปี หกหก เนี่ยเขาเปิดรับสมัครประมาณปลายพฤษภาไปจนกระทั่งถึงประมาณต้นกรกฎาประมาณสัปดาห์แรกนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เข้าไปสมัครทางไหน สมัครทางเว็บไซต์ ซึ่งจะเป็นเว็บไซต์ของโรงเรียนเราที่สังกัดในศูนย์นั้นๆ ก็คือคล้ายๆว่าศูนย์เนี่ยเขาก็จะมีรับผิดชอบว่าอ่าในเขตจังหวัดไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูว่าโรงเรียนเราอะสังกัดอยู่ศูนย์ไหนใช้เว็บไซต์อะไร อันนี้ต้องติดตามข่าวสารนะคะ อ่าพอหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อย เราก็ สมัครในเว็บไซต์ สมัครในเว็บไซต์ปริ้นออกมาจ่ายเงินต่างๆ วิชาละหนึ่งร้อยนะคะ อ่าจ่ายเงินอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ก็ยื่นใบสมัครให้กับทางโรงเรียน โรงเรียนก็จะมีหน้าที่ในการรวบรวม แล้วก็ส่งไปที่ศูนย์ที่โรงเรียนสังกัดอยู่ หลังจากที่เราส่งใบสมัครอะไรให้โรงเรียน โรงเรียนส่งไปยังศูนย์อะไรเรียบร้อยละ เขาก็จะมีประกาศผู้มีสิทธิสอบด้วยนะ ก็เข้าไปตรวจสอบว่าเออเรา มีสิทธิสอบไหม ถ้าส่วนใหญ่ก็คือตรงตามเกณฑ์สมัครอะไรไม่มีปัญหาอะไรก็ก็เป็นเขาเรียกว่าไงมีสิทธิสอบอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ก็ถึงวันสอบ ถ้าอ้างอิงจากปีก่อนจะเป็นช่วงปลายปลายสิงหา น่าจะ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะคะ นั่นแหละก็คือก็ไปสอบ อย่าลืมปริ้นในใบประจำตัวผู้เข้าสอบในเว็บไซต์ที่เราไปสมัครอะออกมาด้วยบัตรประชาชนอะไรๆประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามกำหนดการ เพราะว่าแต่ละศูนย์แต่ละที่เนี่ยอาจจะไม่ตรงกันหมดซะทีเดียวนะคะ